สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุย แอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> คือไม่ใช่อะไรนะครับ พอดีว่าไปเจอคลิปนะครับที่เกี่ยวกับนางงามตอนนี้ความเป็นมีมของทางมิสแกรนด์เมียนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับความเป็นมีม เพราะว่ามีคนนะครับเอาไปล้อเลียนเยอะมากในเหตุการณ์ที่นางถูกถอดมงแล้วก็สายสะพายในขณะที่น้องได้รับรางวัลแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีคนเอาไปล้อเลียนซึ่งไม่ใช่ในไทยนะ เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็คือประเทศเวียดนามแล้วก็ลาว เดี๋ยวภาพออกมาจะเป็นอย่างไร แล้วก็ยังมีวิดีโอนะครับเกี่ยวกับน้องมิสแกรนด์เมียนมานี่เอามาให้ชมอีกนิดนึงด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยนะ เป็นภาพที่หาชมได้ยากนะ แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นเพราะอะไร เพราะว่าเราจะได้รู้เรียนรู้ว่าคนอย่างนี้ก็มีด้วยในกองประกวดนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันและก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ วันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คลิปที่อยากจะให้ดูอันแรกนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นรายการแล้วว่าเป็นมีมครับในส่วนของมิสแกรนด์เมียนมาเนี่ยที่ถูกถอดมง แล้วก็สายสะพายออกไปนะครับทำให้เพื่อนบ้านล้อเลียนนะครับมิสพม่า ผมบอกได้เลยว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย เป็นเรื่องที่นิสัยไม่ดีนะ ที่ไปล้อเลียนเขานะครับ เพราะว่าอ่าผมไม่สนับสนุนการล้อเลียนอะไรแบบนี้มันเป็นการบูลลี่วิธีหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็พอเมื่อมันเป็นมีมออกมานะครับ มันก็เลยทำให้แบบว่าอ่ามันเป็นภาพจริงๆอ่ะมันมันเป็นภาพที่ผมไม่น่าสนับสนุนหรอกนะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้เราไม่ได้เอามาเพื่อบูลลี่น้องหรืออะไรนะ เราเอามาเรียนรู้พฤติกรรมของคนบุคลิกภาพของคนนะครับ สภาพจิตใจของคนที่เขาผิดแผกไปจากคนทั่วไปมันเป็นอย่างไรนะ มีมแรกนะครับ เอ๊ะผมขอไปที่มีมของ ทางเวียดนามก่อนกันแล้วกัน เพราะว่าเหมือนทางลาวเนี่ยเขาทำออกมาทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเวียดนามเนี่ยเขาทำมีมนี้เป็นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมครับ
Á hậu hai thuộc về người đẹp Yumi. Một tràng pháo tay cho Yumi. Và ngay lúc này, xin mời ban tổ chức sẽ cùng trao sát và vương miện Tiara cho Á hậu hai. Và xin mời Yumi mình bước về vị trí của mình nha. Xin cảm ơn ban tổ chức.
No, no phục, no phục, no phục. You go, go, go out, go out. Cooking show, you go. Đây, go, go, go out. Go, go, go đây, go đây, go out. Cooking show.
Go out.
Trời, trời.
Out
Hey, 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 you. Ôi. Rồi, không sao, không sao. Vô, vô, vô hai đứa. Công bố hoa hậu luôn, kệ đi. Kệ, công bố hoa hậu luôn. Yeah. Miss Hương Nam Airlines tối đêm nay xin chúc mừng người không được Thiên Minh gọi tên sẽ là Á hậu một của Miss Hương Nam Airlines trong tối đêm nay. Và xin chúc mừng tân hoa hậu Cuppi Mel. Rồi, ra cho chuẩn bị đi em ơi, bốn trăm rưỡi vô về. Rồi, xin mời đại diện ban tổ chức.
Go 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 out, go out. So so go go so đi đâu đây?
Ơi,
Go. Bye. Cooking show, cooking show.
cái gì cũng
Go bye. No, no. I'm not forever.
cái gì vậy? Ui, ui, ui.
เอาล่ะเพื่อนๆครับ ทางเวียดนามที่เขาทำเนี่ยเขาทำบนเวทีใหญ่เลยนะ คือเขาเลียนแบบเหมือนมากนะครับ เพราะว่าเขาทำบนเวทีแล้วรู้ไหมครับว่าการแสดงนั้นเนี่ยเป็นการแสดงตลกนะเพื่อนๆ เหมือนกับบ้านเราเหมือนกับรายการมาดีครับหรืออะไรพวกนี้นะครับ ที่เวลามีกระแสอะไรแรงๆออกมาเนี่ยเขาก็จะเอาไปทำนะครับล้อเลียนนะครับ คือทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่ได้แบบเพื่อไม่ได้เป็นการโจมตีอะไรใครที่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราดูเป็นในส่วนของความบันเทิงไปนะครับ แล้วก็แต่ว่าเขามีล้อเล่นในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเวทีค่อนข้างใหญ่นะ มันไม่ใช่ที่พื้นที่เล็กๆนะครับ แล้วก็มีคนชมคนดูเยอะแยะมากมายนะครับ ก็โอ้โหเอาเสมือนเลยนะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูต่อไปอีกหนึ่งประเทศนั่นก็คือประเทศลาวนะครับ ก็ทำมีมนี้ออกมาเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการล้อเลียนในขณะที่ถอดมงกับสายสะพายของทางมิสเมียนมาออกไปนะครับ น้องเขาก็แสดงออกมาแบบขำๆนะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรครับ
พี่พี่เราออกเลยเราออกไม่ได้ วัดพี่พี่เราออกเลยเราออกไม่ได้ วัด
เอาล่ะในส่วนของลาวสั้นมากนะครับ ผมให้ดูไปสองรอบเลยนะครับ เพราะว่ามันสั้นแล้วเราก็จับใจความอะไรไม่ได้เลยนะครับ จริงๆมันก็เป็นเรื่องความบันเทิงเราก็ไม่ต้องจับอะไรเยอะนะ ก็กลายเป็นว่าในสิ่งที่ เอ็น ดี ของทางมิสพม่าทำเนี่ยก็ดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ ไม่ค่อยเข้าท่านะครับ ก็เลยทำให้หลายคนเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านี้เนี่ยดีนะว่าเขาไม่เอาไปทำเลียนแบบหรืออะไรนะครับ แต่ว่าเอาแค่ไปทำล้อเลียนเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเองนะครับผมอยากให้ดูอีกหนึ่งวิดีโอครับ อันนี้เป็นวิดีโออยู่บนเวทีครับเพื่อนๆ ในขณะที่มีการแข่งขัน ชุดประจำชาติของแต่ละชาติ แล้วแข่งขันจบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยมีการเก็บคะแนนเหมือนกับแบบโชว์ตัวบนเวทีนะครับ โชว์ตัวเฉยๆบนเวทีเลยนะ ประเทศใครประเทศมันเขาก็แต่งชุดประจำชาติของเขานะครับ แล้วมันมีแฟนคลับครับ เขาโฟกัสนะครับ ไปที่สาวมิสเมียนมาเว้ย เฮ้ย มันโห ผมงงมากเลยว่าทำไมถึงมีภาพนี้ออกมานะ เพราะว่าจริงๆมันมีหลายชาติที่มันน่าจับตามอง แต่คนถ่ายคลิปนี้กลับไปจับตามองที่มิสเมียนมาครับ ที่น้องเขายืนอยู่ เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรในคลิปนี้ เชิญชมคลิปกันก่อนครับ
แต่แต่คลิปลุกอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ ตลอดเวลาเลย ตลอดเวลาเลยอ่ะ ตลอดเวลาเลยอ่ะ น้องร้องไห้
เอาล่ะเพื่อนๆ มันทำให้ผมมองเห็นเรื่องหนึ่งว่าน้องเขามีองค์ลงจริงๆครับ คือน้องเขาไม่มีการปฏิสัมพันธ์กับกองเชียร์เลย เห็นไหมครับว่าในในเสียงนะครับ ในวิดีโอเนี่ยเขาบอกว่า อุ้ยนางคีปลุกมากเลย นางคีปลุกมาก อุ้ยนางร้องไห้ นางร้องไห้ คืออันเนี้ย อันนี้ผมเดาตามสถานการณ์นะเพื่อนๆ ทุกคนสามารถมีสิทธิ์เดาไปได้ทุกทิศทางเลยนะ แต่ผมเดาส่วนตัวของผมว่า ผมว่าไม่มีใครเชียร์นางผมว่าอาจจะไม่มีใครเชียร์นาง เพราะนางอยู่หลืบไกลเลย นางยืนอยู่กลางเวทีตรงนู้น เพื่อนเพื่อนจะเห็นว่าชาติอื่นๆเขาจะมายืนที่ขอบเวที แล้วเขาก็จะมาทักทายแฟนคลับของของนางแต่ละคนของแต่ละประเทศ แต่มีนางอยู่คนเดียวที่ยืนอยู่ที่กลางเวทีครับ แล้วนางก็ไม่มาเดิน ไม่เดินมาปฏิสัมพันธ์ ผมเชื่อว่าคนที่อยู่หน้าเวทีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เขาต้องการภาพ นะครับ เขาต้องการถ่ายภาพวิดีโอ เขาต้องการถ่ายภาพนิ่งเพื่อความสวยงาม แล้วหลายคนต้องการที่จะเป็นกำลังใจ แล้วผมเชื่อว่าก็ต้องมีชาวพม่าเนี่ยไปให้การต้อนรับและเป็นกำลังใจนางอยู่ อย่างน้อยที่สุดก็คือทีมงานของนางเองนะครับ อันนี้เป็นภาพที่อยู่บนเวทีก่อนที่นางจะลงไปเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมให้ดูไปนะครับ เมื่อ อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะ อันนั้นเนี่ยนางลงเวทีลงมาแล้วนางก็แบบอดกลั้นไม่ไหวที่จะร้องไห้ออกมา จริงๆแล้วนางเนี่ยโดนมาตั้งแต่บนเวทีแล้วผมที่ผมสันนิษฐานว่านางไปโกรธอะไรใครมา จริงๆแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นางทำตัวเอง มิสตุ๊กแกนะครับ มิสเมียนมา น้องตุ๊กแกเนี่ยทำตัวเองครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นคือน้องได้รับแรงกดดันจากที่ไหนเราไม่รู้เรื่องอะไรเราไม่รู้แต่น้องได้รับแรงกดดันมาจากบนเวทีอีกส่วนหนึ่ง ผมว่าด้านล่างอาจจะอีกส่วนหนึ่งแล้วก็มาถึงด้านบนที่น้องจะต้องแสดงให้ถึงที่สุดนะครับแล้วก็ผมจำได้ว่ามันมีภาพหนึ่งที่บอสณวัฒน์เนี่ยไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกับน้องด้วยนะครับแต่น้องก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสดีแต่ไม่รู้ว่าอันนั้นมันก่อนหรือหลังบนเวทีนะแล้วทีเนี้ยพอมาดูภาพบนเวทีเนี่ยมันเห็นและแสดงชัดว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็น introvert นะครับก็คือประเภทมีโลกส่วนตัวสูงเอาแต่ใจนะครับอันนี้ผมวิเคราะห์ของผมนะเพื่อนๆกรุณาอย่าว่าผมเลยนะผมวิเคราะห์ตามภาพที่เห็นนะเพราะว่าผมเนี่ย รับสอนเรื่องของบุคลิกภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพยายามมองว่าใครเป็นอะไรไงผมไม่ได้มองในลักษณะของในแง่ของจิตวิทยาหรืออะไรเลยนะครับมองพฤติกรรมล้วนๆเลยว่าน้องเขาน่าจะเป็น introvert ก็คือพวกที่ อยู่กับตัวเองเยอะนะครับอยู่กับตัวเองเยอะอันเนี้ยน้องมีสิทธิ์เป็นโรคซึมเศร้าได้นะน้องอยู่กับตัวเองเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเลยไม่ปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับเลยอันเนี้ยน่าห่วงมากๆเพราะฉะนั้น ทัศนคติของน้องมันจะเป๋ทันทีนะครับแล้วน้องก็จะคิดอะไรเพ้อเจ้อเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับอันเนี้ยจะกลายเป็นว่าน้องจะมีความมโนอยู่อยู่ในหัวจิตหัวใจอยู่ในสมองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วน้องก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าพออยู่กับตัวเองเยอะๆมันจะคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยนะครับเอาละไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะผมอยากให้เพื่อนๆแชร์นะครับ ความรู้ความเข้าใจของเพื่อนๆนะครับใครที่เป็นทางด้านของจิตเภทจิตแพทย์เนี่ยก็สามารถที่จะบอกกันมาได้ว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นอย่างไรนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเราเนี่ยเรียนทางด้านหมอแล้วก็เป็นหมอเป็นพยาบาลอยู่แล้วน่าจะมีด้วยนะครับยังไงก็รบกวนนะครับลองให้ความรู้กับผมแล้วก็เพื่อนๆในช่องด้วยกันแล้วกันนะครับหน้าที่ของผมหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปลาไปก่อนสวัสดีนะครับ